บอกโลด
ชีวิตของพ่อฝากฟังให้เบาลี
แม่นข้อยก็สิมาช่วยเบิ่งคือกันกับพี่กับน้องเจ้านี่แหละ
โดย โอลีเป็นถอนก้อนเลือดของพ่อ
ใครก็ยังมาทอดเจ้าดอก
ลูกของพ่อก็มาอยู่ไกลเนาะต้องพัวพันกันบ่ได้อีลาก็อยู่ไสเมื่ออีจอยก็อยู่ไสเขาบ่ฮู้ว่าพ่อเป็นจั่งใด
แม่น
เขาบ่ฮู้แล้วของเฮา
สุดท้ายก็เอิ้นหาลูก
เข้าไปอยู่
พี่น้อง
โดย
เขาบ่เห็น
บั้นปลายของผู้เฒ่า
ก่อนอนุญาตอุ่นเด้ผัวมือนี่เจ๊อุ่นอยู่แต่ว่าหนักหนาวโรคเป็นโรคซาลาพ่อเฒ่าเอ้ย
หนาวบ่พ่อเฒ่า
ค่อย
โดย
ค่อย
บอลรถนี่แหละบอลรถจักรจำนารถจักรนั่นแหละ
นี่เลยเอาไปชื่อพายางมากังเอ้าแม่
อืมขอบมกขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
ซื้อมาว่าสิกั้งอะไรแล้วแล้วยังบ่ได้กั้งน่ะ
มากั้งแถวนี้แหละ
ไว้นั่นผ่ายางกันเด้อแล้วเอา
กั้งพอได้ให้แขกคนมาเยี่ยม
เจ้าหนะเมื่อเอามัน
น้อย
พ่อเฒ่า
ไว้เบิ่งมันอย่าง
จะโมมาหลินกลางคืนน่ะ
แล้วเอาอัน
อันนี้ค่อยจะให้ลูกค่อยอะไรไม่นี่
เชือกพางคอยซื้อเป็นก้อนะมาโลด
โทรเอาอันจักมาแล้วค่อยให้ตัด
แม่นแม่น
ลงมันครึ่งก้อฮะแล้วมามัด
ตัดออกเบิดบวบ ข้างอันนี้ให้
ประมาณละช่อยกันเฮ็ดกันกลางเวลาผู้คนมาหลายก็พอได้ชนห่ม
แม่น แม่นพอหมูนั่ง
อย่ามันแดดตอนแรกนี่นะ
อ่ะพี่น้องไปเปิดภาคมาตอนเช้ามากระเบาลิมาเยี่ยมยามตัว
อ่านี่
ปะ
ซื้อกาแฟมาไว้ให้พี่น้องส่ง
เพราะว่า
พ่อเฒ่าเรากินบ่ได้แล้ว
กินบ่ได้แล้วพาเถอะพี่น้องเอ้ยโอ้ตะเวนพอตะพ้นขอบฟ้าทางทีมงานเฮาก็มาเยี่ยมเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี่ตอนค่ำคือว่าอาการนะ
กันทำเตียงนี่แหละมาคืนนี่เด้อ
โอ้สบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดี
โอ้เอาเตียงมาเฝ้าเลยบ่เมื่อคืนนี่
โดยโดยพอแล้วมุ้ยบนนั่งนี่จ้ะมุ้ยบนอยู่บนเช่า
อ๋อ
แล้วก็พากันหามเตียงมาดึกเลยสามคนจนสามสี่คนหาเด็กน้อยอย่างนี้
อ่าอ่าหลายคนบ่มา
หาลูกหาหลานหามมาช่วยคือก็มาดังอยู่นี่แหละคือว่าเรามื้อนี้หั่น
ล่ะ นี่ก็แพ้ไว้ให้เราส่งกินอยู่นี่
เฮ็ด แล้วเฮ็ดประตูแล้วแล้วสิมาว่าอนามัยตัวนี้ตัวเองว่ามื้อนี้นะ
ยัน
อืม
เป็นอะไรเนาะว่าบ่สร้างได้เนาะ
เว้าบ่ช่างวันเว้าบ่ได้
อืม
เราบ่ก็บ่ปากบ่จริงถามอะไรก็ซื่อๆอยู่
ปากบ่ได้แล้วนะ
ไว้ชมกินเด้อนี่อ่ะเด้อ
ครับ โดยโดยโดยแต่ว่าโทรหาเนี่ยเจ้าก็ปว่าจนเมื่อยตั้งแต่9โมง
ไปเมื่อกับอาบน้ำกิน
โทรสองเบอร์เบอร์นั้นก็ติดเท่ากับบ่รับ
อ๋อ
โอ้ยตัวเองว่าเป็นไดเด้
จากไว้พอหนึ่งแล้วล่ะนอน
ปิดเสียงนอนแล้วกลางคืนเด้
โดย
มันดึกแล้วเมื่อยเพลีย
สิแม่นยันบ่ได้ยินเสียงบ่ยันปิดเสียงโทรศัพท์
โดย อืมแล้วเพิ่นโทรกลับมาเมื่อคืนนี่เนาะ
โดยโดย
อ มมาเบิ่งอาการเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
คืนนี้นี่เพิ่นว่าบ่ตอบเลยบ่
บ่บ่ตอบบ่ติบ่หยังว่าประมาณนั้น3โมงจึงเพิ่นเลยลุกมา
แล้วเจ้าบ่ได้เมื่อนอนเลยบ่
บ่ได้เมื่อนั่งอยู่เผาเพิ่นอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เมื่อก็ว่าบ่เมื่อ4โมงจะได้เมื่อ4โมงปลาย4โมงกว่าๆนี่แหละ
แจ้งแล้วเนาะ
โดย
สี่โมงห้าโมงเช้าก็แจ้งแล้ว
ก็พากันนั่น
หลายคนบ่มานั่ง
ก็สี่คนแล้วก็แม่เฒ่าหันแล้วก็
โอ้เบิ่งกันเนาะ
แล้วก็คอยแล้วก็ลูกชายหันลูกชายก็สองลูกชายแล้วก็หมู่ลูกชายแน่ผู้หนึ่งแล้วก็พากันนั่นกินกาแฟแล้วก็ต้มมีกินอยู่นี่แหละ
อืม อ่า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 
เฮ็ดได้มัน
เบิ่งกันไปเนาะ
ได้เบิ่งไปแล้วมาเนี่ยเนาะมันบ่มีผู้ไผสิเบิ่งแหละ
โอ้ จะต่อไพ่มาอีกบ่เนี่ย
โดยต่อไฟมาแล้วมันเอาใช้ไฟนะมันก็บ่หุงแต่ละยุงแต่ละหันเด้จ้ะ
โอ้เลยต่อไพ่มาใต้อีก
โดยต่อไฟมาให้เพิ่นยันเพิ่นเป็นหันเป็นนี่หั้นนะสมมุติว่า
อ๋อโดยโดยโดย ฮะ โดยโดยช่วยๆกันไปก่อนเนาะ
แล้วมันบัดมันบ่เห็นหุง
อ่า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 
ก็เลยนั่นก็อยู่กับป้านี่นะกับจะหักพกาก็เมื่อวันสี่โมงห้าโมงนี่
อันเด้อ โดยโดยโดย
แล้วมัน จังได้เหตุกับปกติก็สิว่าหาพี่หาน้องหาลูกหาหลานเพิ่นผัดจักสิติดต่อนำไผก็เลยละ
บ่จักแนวเนาะ
จะเป็นแล้วว่าได้เบิ่งเอานี่แหละแต่เฮา
เพิ่นก็น่าสิเห็นคลิปอยู่หรอวะถ้าเพิ่นสนใจเนาะ
เห็นอยู่ฮะแต่ว่าตามก็ค่อยคือโอ้ค่อยอ่านเพิ่นปะแหละ
เพราะว่า อ่าอ่าอ่า
เศรษฐีกับผู้นี่นะเอาเงินเพิ่นนี่นะผู้อยู่อันใกล้ๆที่ตะแคงนี่
เอาเบิ่งมาเบิ่งอาการเพิ่นกัน
น้องบก
มีว่าคนใดกบในบ้าน เจ้าไปหาซื้อกบไปตัวใดซ้ำตัวหนึ่งสองตัวก็ซื้อสามตัวก็ซื้อจะหาสิบพัน
เป็นไงพ่อเฒ่า
ก็จะเอาเงินให้เด้อ
โดยชะโลบอ
ไปไม่ไปหาซื้อไปอ่ะไปเอาเงินให้
ย
โยอย่าให้กว่าพ่อเฒ่าเอ้ย
บอกว่าเอาเงินไปหาสิบนี่
อย่าให้พ่อเฒ่าอย่าให้เบิ่ง
เดี๋ยวไปแทนเนาะก็จะให้อยากกินกบบ่
ฮะ
แม่นบ่
แม่น
ไปหาซื้อกบ
ต้มยำ
ได้เขาขายแพงตัวละห้าสิบก็ทิพชื่อรถ
ปลาก็ได้กบก็ได้ได้กิน
มาต้มให้แล้วนี่นะ
ยัง
ค่อยเนาะค่อยก็นอนนี่แหละคืนนี้
ยังคิดยากอยู่พ่อเฒ่า
อ๋อท่านเดพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มได้พวกเราเอ้ย
อืม
เออเฒ่าเพิ่นมาเผาเบิดคืนนะพ่อเฒ่าคืนนะ
บ่เราเจ็บแล้วเราชุบเขาก็หุ่มมา
มีดอก
เอาเอาน้ำกันจนแจ้งบ่ได้นอน
บ่มีเขาบ่เขาบ่ได้ใส่เบ็ด
นี่ก็
มันแล้วเขามาหลอกขายดอก
ปลาก็ได้วะ
เชื่อปลาหยังปลานี่นะ
เออเขาไม่ได้เขามาหลอกขาย
ปลาหยังก็ได้เนาะ
เขามาหลอกขายช่วยคูณ
แม่น
เออ
จังหน่อยก่อน
มีบ่ผู้สิมาหลอกขาย
มี
นี่
นี่นะ
กบก็ได้เขียดก็ได้
ช่างแต่ลูกให้เบิ่งลูก
ก็พากันนั่งอยู่นี่แหละ
อ๋อสั่งลา
คืนนี่เออ
เบิ่ง
เบิ่งอีอ้อยคอยเด้อลาว่าสิป้าสิทิ้งอีอ้อยคอยเด้อ
แล้ว
แล้วก็ถามมากินบ่ข้าวนะ
อืม
อย่า
บ่มีแต่ว่าบ่อยากถามได้มีแต่ว่าบ่อยากบ่อยากก็ว่าให้ต้มให้อดกินน้ำข้าวเด้อ
รับแพงเนาะ
กินน้ำเขาเขามา
พอมีให้มีเชื้อข้าวอยู่ในท้องในไส้พอมีเหือมีแห้ง
ไอ้หม้ออยู่แหละนอนคืน
หากคืนนี้บ่ได้ไอแบบนี้ได้
อืมบ่ได้เขาเราไอนี่โอ้ย
เสียม้อยเลย
ไปเท่าแล้วจนลงเว้า
ยันไปแล้ว
แล้ว
คอยจะลงเว่าคอยเลยลงปาก
แล้วจนลงเว่า
เอาเชื่อหม้อ
เว่า
ห
อยู่เฮ็ด
ไผ
อดลูกแล้ว
ตะกี้
ปลุกก็สมอยไผปลุกก็สมอยแล้วไปแล้วเขาว่าไปหาลูกเราคืน
แล้วว่าไปมีแต่หุบห่างแล้วชื่อรถน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งบลุกขึ้นมาไป
แล้วบ่จื้อไผจื้อแต่ข่อยนี่แหละ
อืม
อยู่แต่พอเฒ่ากำมันนี่
ถามมานี่ก็ถามหาพระกรรมแต่เราบ่เคยถาม
แต่พิษกัน
ตะกี้บ่เคย
คืนนี่
ก็บ่เคย
ถาม
ถาม
ถามนะ
ถ้าก็ถามมา
พระเฒ่ากรรม
แต่พิษกันบ่เคย
วานนี้
ไปใช้เราอ่ะ
ถามพากันมาถามคืนนี้พอกำไปใส่อยู่เฮือนเบิ่งมวยเขา
อยู่เฮือนก็จะได้ละมา
เบิ่งมวยเท่านั้น
ว่า จนไหนแล้วต่อไพ่มาแล้วยังเบิ่งมวย
ต่อไฟมาแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วตัวเองก็เบิ่งมวยเนี่ยคนมักเบิ่งมวยเนาะ
เมื่อคืนนั้นไม่ได้นอน
อืม
แล้วก็ไปเบิ่งผู้โชว์ผู้เฮือนใกล้ให้แหน่
ฉันก็นอนเข่านี่แหละเอาหัวไปทางนั้น
แล้วก็จะไปหาหมอนะสั่น
อันนั้นก็จะไปหาหมอชั้นมันก็
สั่นคือหมูเผาน่ะ
ชั้นคือหมูเผานี่จะเป็นหยังอันนั้นก็
เป็นเปียไปเลย
จังเราเป็นอย่างเราเมื่อย
ก็ไปพุ่นแน่มาพี่แน่ตัวเองก็เที่ยว
แต่ละคนเนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เด้จะคนอยู่ใกล้บัดป้า
มัน
อันนี้มันมันเราเมื่อยแห้งๆแล้วก็ซาว
บ่ได้อันนั้นก็ได้
เช้า
มือเราซาวหา
นอนเอ้ยจับคนใดคนหนึ่งไง
เออจับ จับมือเราฮะไม่ได้นอนเลยยังว่าจะแจ้
เมียเราก็บ่ได้หนีจากข้างแล้ววะนี่
บ่ได้นอนอยู่ในนี่
บ่นี้นอน
บ่
นะเมียก็
นำกัน
อ๋อเมีย
จะแจ้ง
นี่
ก็นอนหันข่อยก็นอนนี่
บ่ให้
ได้
คอยบ่ให้ไปไสนะเมียน่ะ
บัดอันพวกนี้ก็นั่งอยู่นี่
ก็นั่งอยู่นี่ละ
เออพากันนั่งเผาเราหัน
จนแจ้ง
เมื่อทางกับพากันกินมีต้มมีกินอยากกินข้าว
โยกมันดึกมาเลยกัน
โอ้มันหลายคนเนาะหมู่
เออ
ไปมา
เด็กผู้นี้และแจ้งแล้วผู้ปากโผนี่ได้
นี่นี่นี่ลูกแม่ ลูกแม่ทุกข่อยนอน
เอ่อ
มันจะนอนเนาะมันขึ้นได้ย้อนแล้วนี่
ลูกไปแจ้งน้ำเรานี่ เขานอนเชื่อไปหน่อยหนึ่งลูกแม่
คงไพ่ยาย
พี่น้องแถว
เราอ่ะ
กี่เท่า
ใกล้นี่แหล้วพ่อเฒ่ามา
เออ
อืม
หากระเมื่อนี่เราก็ดี
เฮือนก็อยู่ไกลนี่
ได้ย้อนบ่ปดนี่แหละ
โดยโดยอ้าย
อยากกินเหล้าพูดว่าอยากกินเหล้า
ดีแล้วเบิ่งกันยามนั่น
อืม
อยากกินเหล้ากับเขานอนไปแล้วเขาว่า
ว่าบ่ชามโมงเลยอยากกินเหล้า
ใครอยากกินเหล้า
เด้
เมื่อ
อ้าว
เราปด
เออมันนึกเลยเราเราง่วง
อืม
สามโมงเลยไปไปลุกอยากกินเหล้า
ได้บาทนี่
คนนั่งอยู่ห่าว
ไปปลุกอยู่ใช้เขาอ่ะ
เมื่อยแห้ง
นั่ง
ยอดมัน
อย่าไป
บ่
หิว
เฮ็ดได้มันสิขอบ
เนาะ
เมื่อยแห้งเราบ่อยากหยัง
มันนี่นี่อย่าไปคมมันนี่มันสิหลุดนี่นึงนี่
แล้วเราจังแปลงให้เราแล้ว
ดอกนั่นน่ะเอาเลยไปโผล่
ตอกบ่ได้ตอกอันนี้
จังแปลง สวยก่อน
บ่ได้จัง
สวยจังแปลงให้เรา
จักแนวแล้วเขาก็ดี
ตะเวนแดด
โอ้ตอนมามาใหม่ๆ
แดดอาแนบข้างแดดหรือชั้นละย้ายแล้ว
เราให้ให้ใจแห้งกว่านี้
โอ้ยละมือ
หาและขัง
เอาผ้าขัง
บ่ ก็บอกครั้งให้เราได้
จะน่าจะพูดมาพี่พี่
ขาขามันก็ มันก็บ่มีก็มี
เว้าเพิ่นเขาจมเขายาเป็นตาเข้าได้บ่สโลมคือเก่านี่
โอ้ยบ่ได้
อย่า
บ่
ดอก
ได้อย่า
ได้เด้ออย่า
หมอยา
ได้ส
มาเข้าเด้อ
ได้กับข้าว
โลมคอย
สโลม
ชะโลมเลย
ย่านเข้าสโลมย่าน
คำ
ขอ
บ่
ชักยาอะไรให้
ยันขึ้นน้ำชะโลม
น้ำท่วมปอด
ชักยาไม่แห้ง
แล้วนี่นะ
เราย่านน้ำท่วมปอดเรา
เรา
ขอยันขึ้น
สามส่ง
เมื่อย
น่ะเป็นน้ำชะโลมนะมันใช่
มันบ่เป็นแนว
อันนี้มัน
ก็ใช่
ปวด
บดสาม
โพด
ใส่ไป
ถุงแล้ว
เนาะสามถงสี่ถง
ธรรมดา
เขาว่าติใส่สโลมหลายเขาว่า
บ่บ่บ่เป็นเนาะ
ตั้งมาเป็นน้ำเฒ่า
เป็นน้ำเฒ่าเนี่ย
เป็นน้ำคนเฒ่า
บ่จักแล้วจ้ะ
เพราะว่าเขาบ่
บ่อีกอย่างค่อยค่อยว่าเป็นเป็นน้ำลาวแบบว่า
บ่ เราล่ม
เราเราล้มแล้ว
ลม
ลาโล
บ่มีไผเห็นนำแน่
สองเทื่อ บ้านนี่ก็ตกกันเนาะลม
ด้วยเราล่มแล้วเราเราจนบ่ฮู้ว่าเราล่มแล้วเราตื่นมาแล้วน่ะเราจึงตะเกียกตะกายขึ้นถึง
เออ พอยันเรา พอยันเราลงแล้วเหยียบมาแป้นน่ะเนาะเราลวกหมดนะ
โดย พลาดบ่
พระราช
พลาดแล้วคือ
ยันพระราชดัตพี่บ่จักได้ลงผู้เลย
จะโตอยู่
นางแป้งอ่อนก็ไปอาบน้ำก็บ่เฮิงนะคราวเดียว
แม่เราไปอาบน้ำก็ชื่อข้อยก็เห็นอยู่ข้อยก็
อืม
บอกละข้อยนี่แหละบอกเราไปอาบน้ำใครสิฮู้ว่าเราสิตกเนาะ
ต้มข้าวกินกับสองคำ
เอาเป็นตาอุกเอาอย่างนั้นนะ
นี่เด้เพิ่นว่าไปได้บ่เป็นได้เอาไปห้องหมอได้ยืมรถไฟไฟก็ไป
โอ้บ่เป็นไหน
โย
ไปได้เงินกีบหนึ่งเจ้าบ่มีเขาว่าไปไม่ต้องเงินเขาเอาลูก
รถไทยไผสิเอาไปเพราะว่ารถไทยกะรถไทยเพิ่นบ่มีเงินเติม
อืม
ถ้าเคยมีเงินนี่
น้ำมันให้เขา
อืม
เขาว่าจะเอาไปขวดเบิ่งอยู่หมอห้องหมอเนี่ยนี่นะมันหักมันบ่มีเงินมีคำเนี่ยนี่นะ
เอาไปกวดเบิ่งเถื่อ แล้วเราซักยาแล้วพยาธิเราเป็นหยัง
เออ
ยังเป็น
นี่นะ
แล้วก็อยากไปกวดเบิ่ง
หยัง อยากรู้จักพยาธิแล้ว
อันนี้ซักยางมไปเชื่อของประจักษ์พยาธิ
แล้วมัน ยังมันบอก
มีแต่ได้นั่งเบิ่งกันไว้นี่ มันบ่เป็น
ชักยานี่มีแต่ว่าชักยาใช้เลือดจำนั้นแหละ
จัก บ่จักยามีแฮงหั่นนะ
ยาไม่แห้งแล้วเมื่อย
จักยามีแฮงในตัวละเมื่อยหั่นนะ
เรามันเมื่อยมาแล้วอะลูกเราตามหาลูกแล้วเราบุบะลูก
ถามหาแต่อีอ้อยได้
ลุกไม่อ้ายอะดิลุกนะก็ลุก
เจ้าอย่าป้าอย่าทิ้งลูกเด้ออ่อนเด้อ
คืนนี้ได้
เออ
เมียเพิ่นก็นอนเผาอยู่เนาะ
เออนอน
แล้วเผา
นางนอน
นี่เขาได้
อยู่นำกันนี่
เข้า
เมียนะ
แหละบ่ได้เป็น
บายแขน
หมอ
หยังเลย
บายหยังนำกันแหละกำจะจอกกระจอน
นี่ ท่านหมอนี่อยู่ต้องเอาอยู่สุขศาลาได้มาพันนี้เนาะ
แม่
นั่นแหละ
เอาผู้เก่านี่ก็บ่อยากให้เอา
แม่ บ่ก็บ่มั่นใจแล้วคำว่าผู้ใหม่
บ่ได้ก็บ่เอาผู้นี้น่ะคนบ่เอาได้
ว้าว
เพิ่นอยากชักยาว่าซั่นซะ
อืม
ก็มีรถ
แม่น
เพราะว่าเงินน้ำข่อยเรืออยู่500,000
บ่บ่
ไปใช้ลุงชัน
เงินเงินที่ว่าเพิ่นฝากมาให้ดูแลเพิ่
มีแต่ว่าชักยาก็มีแต่ว่า
เดี๋ยวไปหน้าพวก
น อันนี้ก็ได้
จักชักยาสู้แฮง
อย่าอย่าสู้แห้งให้เราอย่า
หาเราเราตัวเราเมื่อยนี่นะ
เราเมื่อย
อืม
ชักบ่ยา
ตัวนี้
แต่คืนเนี่ยมานอนเผา
เราเมื่อย
โอ้จุดแจ้ง
บ่เจ้าอะนะสิชักบ่
คืนนี้เต็กเลยปูตื่นบ่ยังปุ๊บก็บ่ได้ตาก็บ่มื่น
ถามเราเราบ่จักเลยนะ
มีแต่ว่าช่วยๆจักหน่อยก่อนเนาะเท่าแพทย์เพิ่นเข้าเวรบ่จัก
เราบ่ฮู้หยังนะ
เอาแบบมันอันนี้โลดมาตรฐานมาน่ะดีกว่า
เรา เราบอกนะเฮามีแต่ว่าเขาเขาซอยแล้วไว้ชิวให้ลูกกินบ่ให้ไปโรงหมอเราไว้ตายตายอยู่นี่
แม่นบ่
แม่นไผเว้า
เจ้าว่าแม่นบ่
เรา
เรา
เด้
นี่
เอง
มัน
แล้วว่า
แหละ
บ่เฒ่าเว้าแบบนั้นบ่
สั่งเมียเรา
อืม
บ่ว่าคันจะว่าก็ตอนนั้นตะคอยเมื่อนี้ชุมเพิ่นอยู่ของคนผัวเมีย
เออชุมเฮาเมืองนี่แหละ
นี่
เด้ซะ
ตอนเช้านี่นี่
มาหนึ่งเข่าเด้
บ่มีเงินชื่อให้ลูกกิน
หากได้ยินเมียว่าว่าให้มื้อนี้ให้สองเทื่อสามเทื่อให้แต่คอยเมื่อแล้วนะ
ให้น้ำลูกเรา
แต่ก่อนมา
ตอนเช้านี่นะ
ให้น้ำลูก
ก็ให้กินนี่เนาะ
ตอนเช้านี่
เสร็จแล้วบ่
ตอนเช้า
ตอนห้าโมงเช้านี่
เจ้าแพงลูกบ่
เออ
อืม
โอ้แพงลูกก็อย่าห่วงเขาก็ยาเขาก็ใหญ่เมื่อหน้า
บ้า ต เราน่ะเราเราไรแต่ลูกเราเด้อ
เขาใหญ่เมื่อหน้าดอกลูกนะพ่อแม่ไอ้น้องเท่านี้เขาบ่ได้ถิ่มดอกถิ่มลูกเจ้า
โอ้ย
บ่
เขาให้หลาน
มา
เจ้าเจ้าคือกันแล้วบ่มีไปทีมเนาะ
เขาเขาให้แพง
ไผก็สิทีมเราก็ยังบ่ทีม
คือเอาเลยเออ
เออ
มันจะว่า
ไปทีม
ตื่นมามันนี่มีแต่ให้อย่าง
เขาว่าว่าเฮ็
บ่
เดียวเนาะ
ดประตูแล้วแล้วคนสิอนามัยแถวนี้ตัวมื้อนี้น่ะ
มีไปทีมดอก
คอยเอาจะให้ลูกเคยคอยนี่จะเอาจะรัก
เออ ให้เอาจักรมาแล้วให้เขาอนามัยเบิดแถว
เออมา มาตัด
แม่นอนามัย
เราสิอนามัยให้
นี้น่ะตัดออก
อนามัยโลด
เออ
แล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยออกไปเบิ่งท่านหมอเขาเวรแล้วค่อยสิแวะชวนเพิ่นมาคั่นนั้นน่ะ
โดยโดย
ในทุกศาลาเนาะพอให้เพิ่นมาเบิ่งแล้วก็เพิ่นพอชักยาหยังให้เพิ่นซัก
โดย
แม่น
โดยโดย
นะค่อยว่าวันนั้นน่าจะดี
ไปบ่ได้แล้วมันยาก
ก็จะเอาไปปัดบัวพอแห้งผู้สิโจม
โอ้ยบ่ได้แล้ว
โอ้
ออก
เมื่อย
ไปโจมไปอุ้มกันไป
เอาไป
บ่คำรถเขามาได้ใครอยู่โจมมานั่น
บ่ไปบ่ บ่ไปติ
แต่เรานั่งยังบ่ได้นะเรานั่งฮะ
บ่ ตายก็ตายอยู่นี่แหละ
ตายก็ตายอยู่เฮือน
แล้วนั่งกันไม่ได้ล้มคืนนี่
โอ้ เรานั่งแล้วบ่ได้คำนั่งแล้วก็สิไปเลยเราอ่ะมีแต่นอนมานี่แหละ
โอ้ยพ่อเฒ่าเอ้ย ตายอยู่เฮือน ท่านหมอสุกันบ่
เออ
โดย
เป็นเป็นหัวหน้าอันโรงหมอ
ท่านหมอสุกัน
เออหู
น้อย
วันนี้นะ
เออ
หัวหน้า
คนเดือเนาะ
ท่านหมอสุกันสุ
สุขศาลาอยู่บ้านเดือนน่ะ
สุขสลานี่แหละ
สลาเนี่ย
มีแต่ไปหันแหละไปก็ดี
เออจะไปหาหลักกับสไลด์
ครับ
หน้าเพิ่นแหล้ว
หาหลัก
คือว่าเราบ่ได้เบอร์เพิ่นเราก็ได้
ได้อยู่
แม่เห็นใจเด้เอาน้ำ
เด้เราได้
เจ้าบ่
เพิ่นอีกแล้ว
อื
แม่เอาเพิ่น
ม
ชักยาเนาะ
อันนี้เอาจานมาใส่ชลม
บ่บ่ได้ชายชโลมันต้องกวด
ถูกใช่ชามถุงแล้ว
เฮ็ดได้
กวดเลือดกวดหยังชะกร
แน
ใส่ฉ
่
เครื่องบ่ครบมันวาง
โลมเพิ่น
ข้าวเดียวเบิด
แน่
ใส่ฉโลมใส่11โมงหมด3โมงหมด3ทุ่ม
คงใช้น้ำ
ที่ไรจ้ะ
โอ้ย
ซื่อๆเราก็เร่งๆแล้วว่ามันบ่มียา
อืม
อืม
ฮะ
บ่ได้ผสมยามันก็เร่งได้แล้วโอ้ไปเร่งใช้ใช้ยามันก็สิบ่ช็อก
พอแล้วอัน บ่เว้าบ่เว้ากับยามันสิพิษนั่นพิษนี่หั้นนะ
อืมย่าย่า
บ่เออบ่บ่บ่
แม่น
พ่อ
พื้น
แม่น
เดี๋ยวหลายเชื่อตัวนี้
หรอ
แบบว่าเฮานำเพิ่นมาเข้าเนาะกับเมียเรานี่แหละไปนํแล้วก็
เชื่อตัวเพิ่นเชื่อ
เวลาจิเบิ่งสิโทรหา
น่าจะเชื่อเพิ่นแต่ว่าบางเทื่อเราก็เป็นน้ำร่มเองนี่แหละเนาะบ่เฒ่าเนาะ
แม่
คนเฒ่า
โทษนั่นโทษนี่เนาะแม่น
แล้วลมเองแล้ว
ด้วย
นะนี่ละตกลงเลย
เอ อ
ทุกคนละมาย่างเลยวัน
มันตื่มแล้วฮะ มันตื่มเพราะว่า
อืมมาย่างแล้วต้มน้ำร้อนให้เราอาบ
คนมันเสียเส้นแล้วลมมันก็ตื่มเลยแหล้ว
แล้วเรา
ติงบ่ได้เลย
นอนตำเอิกเราว่าหันใจหยาก
แนวมันแล้วบัดนี้
แน่นตำเอิกเราอะ
คันว่ามันล่มแล้วก็
มีแต่ว่ารักษาไปตามอาการเด้
แม่น
ย่างก็มีแห้งขึ้นอยู่บ่นี่
หนาวบ่ หนาวบ่
หนาวบ่
แล้วนาวเช้านี่
หนาวบ่
ให้นางแตงอ่อนตุ่มผม
ไปเตียงเมืองตีตีห้า
พากันกินแจ้ง
มานั่ง
แจ้ง
อันนี้
เลย
น้ำเล่า
พี่น้องก็มา
มาแจ้งน้ำลาวได้
แหละ
หลายคนเลยพี่น้อง
ลูกแม่ชูเจ้า
เพิ่นได้เพิ่น
มัน
ลูกแม่
หาม
บ่ได้เต็มได
เราอ่ะ
เตียงมานั่งเผาหน้าเพื่อน
อืม
อ่ะค่อยละหามเตียงนักก็
เลยเนาะ
นี่น่ะพากันหามมา
จำเป็นได้ว่ะมั่ง
เออ
กับลูกเพิ่นแล้วหามพากันหามมาคืนนี่
ต่อไพ่ออกมา
มีวังนั่งเนาะ
อืมมีบนลัง
เห็นเด้เตียงกระดาสี่คนหามอยู่บ่อยากไหว
อยู่มาแน่มันหนัก
นะอันนี้จะไม่เสร็จ
นี่ลึกก็ผู้เฮ็ด
อืม
แม่น
แป้งก็แป้งไม่ใหญ่
ก็เฮ็ดใหม่ยังบ่นักปานนี้เตียงก็เฮ็ดใหม่ยังบ่นักปานนี้อยู่ว่ะเขาว่าพี่สั่งมีตั้งแต่ไม้เป็นลำเลยเขาว่า
มีแต่อนามัยนั่นแหล้วเนาะ
เราสั่งแต่เบิ่งลูกเราแหละคือ
ตื่นมามันนี่ให้เนาะ
เรา ให้ไหม
อืมผู้เช้านี่ให้
เราแพง
สอง
ชุก
ลูก
เถื่อให้
ค่อยเมื่อแล้ว
ว่าคน
อืม
เราแพงลูกเรา
ว่าโตแล้วเนาะ
เป็นห่วง
แพงได้
โยจะให้ว่าพ่อ
นี่อ้อย
อยู่ใช้แล้วก็เป็นอาหาร
เฒ่า
เป็นห่วงนางอ้อย
ไปนำเอา
ก็บ่ได้ได้ชื่อ
หากได้ลูกพยานพ่อบาด
หาแต่ลูกแหละบ่ว่าคนว่าโตเฮาคือกันน่ะ
ที่ตนเราอยู่ดอกแต่ว่าเราเฒ่าแหงเลยเด้
ให้ยังพ่อเฒ่าบ่ให้บ่ให้
บ่ให้บ่ห้อง
บ่ให้เด้อบ่ให้เด้อ
บ่
อืม
เจ้าหน่อยค่อยสิเอาท่านหมอเพิ่นมาชักยาให้ก็ดีแหละ
ลูกเต้าก็เบิ่งแยงอยู่เลยแหละไผสิป้า
แม่น บางนี้แม่เฒ่าแม่เฒ่าเจ้าเราบ่ได้นอนเลยแม่เฒ่าสองแม่เฒ่านี่จังบ่เฒ่าพ่อ
บ่ได้นอนพากันอยู่เลยจุแจ
คนเฮือนใกล้นางอ้อยกับแพงอยู่บ่พ่อนี่เคยมานั่งใกล้พ่ออยู่บ่นางอ้อย
พวกนี้บ่ไปใกล้ผู้ญาติ
เราบ่ฮู้เรื่อง
ฮะ
ย่านได้มันย่านได้
พ่อมัน
เราบ่ฮู้เรื่องเนาะ
พ่อเป็นแบบนี้ก็มาใกล้พ่อนะกว่าพ่อให้แพงโตนี่
ย่าน ย่านพ่อ
เราบ่ทันจักความบ่เฒ่าเอ้ยบ่แม่นดอกเรา
อืม
นี่
บ่แพงนะเราบ่ทันจักความเรายังน้อยบ่ต้องห่วงดอกลูกเต้านะ
โดย
บ่เฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นบ่ทิ่มดอก
โอ้ยใครจะไปป้าลูกป้าเต้า
หลานเพิ่นเพิ่นแฮงแพง แพงลูกกว่าแพงหลานเอ้ยแพงหลานกว่าแพงลูกเพิ่นบอก
แม่นี่แหละ
อยู่ คือข่อยเว้าหั้นแหละ
อืมพี่น้องก็นั่งเต็มอยู่เตียงพี่น้องเอ้ย
ว่าหากมือหิวแล้วซอยได้
ฮ่า
นักนาเจ็บไข้ซอยบ่เป็น
แพงลูกชำนวยมะกอก
อืม
เราแพงหลานหลานนั่นชำนวยมะพร้าว
เอาเหล้าต้มวะ
ย้อนไปใส่
อืมเอาเหล่าต้มแล้ว
เด้เราไปซื้อเหล้า
เราต้ม เอาเราต้มน้ำให้เขานะมันบ่มีแนว
หลาย
มึงเอาขวดค่ะ
มุงมันเจ็บ
กลางเวียงกลางเว้นเนาะ
พอแพ้ไปเช็ดนาน
มันมีแนวมุงกังเว้นยังว่ามุง
มันมีเต้นมากลางเพราะได้ให้ไอ้น้องมาอยู่เนาะ
อือเอาเต้นนะนะพอมีเต้นแล้วเอาเต้นแล้วมากาง
อืม
นั่นแหละเขาว่าคำนั่นไปเช่าเต็นท์เขาเลยมากลางแหละเอาเตียงทำมาใส่คนมาเบิ่งจะแรงกับใครแน่มาหลายคน
มี อืมเอาเต้นมากาง เสาว่าโจสิเสา อืม
มันอยู่แล้วมันต่างเนาะ
แม่
รอเบิ่งก่อน
คืนมีสามสี่น้องได้คืนนี่กะ
มัน
มีแต่สองสามสมข่อยนี่แหละ
บ่เพราะว่าเราเป็นก็เป็นตอนสี่ห้าโมงแล้วเนาะ
เป็นตอนค่ำเมื่อวานนั่นนะประมาณสี่โมง
โอ้ตอนนั้นเราโทรไป โทรไปหาเจ้าก็บ่ฮับ โทรไปได้ก็บ่ฮับ โอ้ยเรานอนแล้ว เราเมื่อยไปเขาว่า
เออ
ไม่ยังบอก
ไปไว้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 
เจียวเกือบนี่
ดี
น้อยๆย้ำออกนะแม่
แบบว่าดีใจบ่ข่อยมาตอนมื้อนี้หึ
โดย
โอ้ยเราให้โทรแด่โทรแด่โทรเขา
เจ็บ เฮ้ยมันเปรียบ
โทรก็ให้ได้สิบเอ็ดสิบสองโมงโทรมันก็
บ่ฮับ อืม
เจ้าบุ
บ่มาแล้ว
ลูกหลานก็เอาข่อยนี่แล้วเป็นลูกเป็นหลานเจ้าก็ได้เด้อ
โดย โดย
เจ้าจะไปน้อยใจมก
เราถามหาแต่เจ้าแล้ว
โมน้อยมกน้อยใจว่า
เพิ่นถามหาปะ
เราถามหาได้
มียัง
ไปไปซื้อไปซื้อไปซื้อเหล้าแล้วเขานั่งถ่ายนี่
ถามได้ คืนนี้ก็ถามถามก็เพิ่นบ่มาแล้วคำแล้วเขาว่า
ก้อนไหน
อ่
เฮ้ยมื้ออื่น
เดี๋ยว
า
เช้าพู้นแล้ว
น้อยมกน้อยใจก็จะ
โดย
อืมให้แหละเช้า
อืมเดี๋ยวน้อยมกน้อยใจว่าลูกเต้าบ่เบิ่งเด้
แม่น
เบิ่งแล้วใครบ่เบิ่ง
แม่น
คนเฮือนใกล้พี่น้องแถวนี้เพิ่นก็มาเผาเมื่อคืนพ่อเฒ่าเอ้ย
เมื่อคืนบ่ได้นอนยังวะแล้วเราเมื่อยยันเรานั่นหันเมียเพิ่นเมียคือนั่นแหละ
แม่นแล้วก็เบิ่งได้ส่ำนั้นแหละก็โอเคแล้ว
อืม นี่ก็มันกุมคนห้าสิบห้าสิบ
ที่แท้เบาเลยพวกพวกพวกฟันนะของการลบเก่าเด้ออย่าปะกันตั้ง
เออบ่ปาดอกการจะตั้ง
เพิ่นอยู่พี่กันนานเลย
อืม
ให้เช้านี้ก็สองเทื่อ
จะหาย
เออ
ให้หยังเด้พ่อเฒ่าบาดนี้เฒ่าแฮงน้ำตาก็จนบ่มีแล้วเนาะ
โอ้ยเจ็ดสิบเก้าเก้าสิบปลาย
ก็สิบห้า
เออ
เก้าสิบห้า
ก็บ่มีแล้ว
มันสิฮอดร้อยแหละอายุ
เมื่อย
อืม
เมื่อยบ่พ่อเฒ่า
แม่น
เหนื่อยแล้ว
นี่แต่เราเมื่อยแล้วอ่ะ
เมื่อยก็เจ็บน้ำเอิกแน่นน้ำเอิกคืนนี่ฮะ
แน่นเลยนี่
ลุกอะไรก็จะมออยู่บนเตียงแล้วเมื่อย
คอยจน
ไม่เท่าจนลงเว้า
เจ้ามีแนวสิบอกข่อยบ่
จนเว่าจนลงเว่าเขาก็ดีคนอยู่ย่านได้เห่า
บ่อย
หื
ปลูกอะไรก็บ่ได้ปลูกอะไรก็บ่
นี่
เจ้าสิ
ได้
โอ้หัวตกหมอนแล้ว
บอกว่าได
หัวตกละ
ได้บ่
บัญชีใจของพ่อ
หื
ฝากพังให้เรียบเบาดีเอ
นี่นี่ถามหาเลยคือนี่ก็ถาม
อ
อืม
โทรคุณบ่มาแล้วเขาว่าลูกเอ้ย
เออ
ทำไว้
มื้ออื่นพูนเพิ่นมาว่า
บ่
มีแนวที่บอกบ่
มันทำแล้ว
แน่
บอกโลด
ชีวิตของพ่อฝากพังให้เบาดี
แม่นข้อยก็สิมาช่วยเบิ่งคือกันกับพี่กับน้องเจ้านี่แหละ
โดย เบาดีเป็นถอนก้อนเลือดของพ่อ
ใครมันยังมาทอดเจ้า
ลูกของพ่อก็มาอยู่ไกลเนาะต้องพัวพันกันบ่ได้อีลาก็อยู่ไสเมื่ออีจ้อยก็อยู่ไสเขาบ่ฮู้ว่าพ่อเป็นจั่งใด
แม่
เขาบ่ฮู้แล้วของเขา
สุดท้ายก็เอิ้นหาลูก
เข้าไปอยู่
เนาะ
โดย
เขาบ่เห็น
บั้นปลายของผู้เฒ่า
ก่อนนั้นน่ะอุ่นเด้ผัวมือนี่เจ๊อุ่นอยู่แต่ว่าหนักหนาวโรคเป็นโรคสลาพ่อเฒ่าเอ้ย
หนาวบ่พ่อเฒ่า
ข่อย
โดย
ข่อยฮู้อยู่โรคโรคสลาโรคเฒ่า
เบิ่งค้ำไว้ อือไปแล้ว
พ่อเฒ่าเอ้ยชีวิตของคน
เออ
กินฮอดข่อยได้หาเนาะยามเป็นอันนี้เนาะ
แม่น
เออเราถามหาคนก็โทรให้แน่โทรให้แน่
คืนนี้ คิดฮอดแต่ข้อยบ่พ่อเฒ่า
โทรแล้วจึงคอยว่า
แม่น
ข่อยเคยมีอันแม่เฒ่า
เพิ่น
เช็ดน้ำตาก่อน
ผู้หนึงข่อยเคยเที่ยวไปซอยเราอยู่หั่นล่ะ เวลาเรามือเราอันเป็นอันนี้แหละข่อยเราก็เอิ้นหาทั้งข่อยทั้งเบาเตียงแน่แล้วก็มี
โอ้ยบ่เตียงยังบ่
อันนั้นแน่ล่ะ
ยังมื้อนั้นเพิ่นก็มานี่
บ่เตีย
บ่
บ่เตียงเราไป
เรียก
แม่เราไปคำม่วน
ไปธุระแล้ว
มื้อนี้น่ะ
มันแดดนะเนาะ
เราเอิ้นเอิ้นหา
บ่บ่บ่เตียงทองเนาะ
หาได้ใช้ผ่ากั้งก็ได้
ชื่อเอาแพรเวียด
ถ้ามีเพวิมีเงินยังว่าไป
แล้วแพรยาง
เชนเช้าแพดำดำๆให้มีแต่ตัวใหญ่
ซื้อเอาเพยาง
รถเก่า
แสน
อันนั้น
มีแต่
แค่ดำ
ปลาย
นั่นแหละ
ใหญ่บ่
ใหญ่ได้
ใหญ่แล้วกวบแต่พี่พูดแล้วผู้เพชรลักกวบไปไปพูดแล้ว
ใหญ่ได้
อันตัวอันตัวมงเมื่อคืนนี่ได้เฉพาะบำมาบังแดดให้เรา
โอ้ยมันขาวมันน้อยมันยาวชื่อแผ่น
โอ้ยเห็ดปีช้างปานนี่
โอ้ยนะนะมันสั่น
ขาวๆน่ะ
ก็ก็ยังใครกว่าบ่มีบังแดดได้จักหน่อย
แสนซาว
ชื่อชื่ออยู่ฮันเวียดนะบ่
พันเวียดนี่
มันเวียนในแสนสิบ
โอ
แสนสิบ
แขนเช้าเลยได้
้
แสนเช้าแล้ว
เออ เขาชื่อ
โดยโดยโดย
มึงเล่นชื่อมื้อนั้นดินั่น
อืม
ไปนอนเมื่อคืนสองคนนะ
แค่ตังเวียดนะ
แพดำมา
เออ
มันมีหูข้างในได้แพนะบ่คือได้แพสีฟ้า
แพะ ใหญ่เติบบ่
ใหญ่แล้วค่อยซื้อก็ยังบ่ได้ใส่ฮะ
เป็น สี่เมตรคูณสี่เมตรบ่
ค่อยซื้อแสนสิบยังบ่ได้ใส่ได้เพราะว่ายันฝนตกพระบนนอนแล้วก็เลยบ่ได้
แสนเช้า
อืมอืมไผสิไปซื้อข้อยสิเอาเงินให้ไปซื้อได้บ่
ได้
ได้นี่นะเอา
แสนซาว
ได้เออไกลๆ
เวียดนะนี่
นี่นะใกล้ๆนี่
หนึ่ง
เห็นนะค่อยซื้อมายังบ่ได้ใส่เด้นี่ฮะ
แน่เอาน้ำเรานี่ก็ได้
เออช่วยต่อแล้วก็ได้
โอ้ข้อยซื้อต่อแล้วก็ได้
เอามาให้แล้วในแผ่นดำๆมันค่อยพับไว้ในบนตู้ฮะ
ถ้ามีข้อยสิ
เอามา
บ่ได้ว่านะบน
ซื้อต่อ
เอามาก็ได้เจ้าหัวแล้วคนเฮ็ดได้
ตู้อันนี้ตัวดำฮะ
อา
ก่อย
ไว้หามไว้
ถ้าถ้า
เออถ้าเจ้าแล้วเป็นคนช่วยกันได้
อา เจ้าเอามาแล้วข้อยสิเอาเงินให้
เอามาเลยตั้ง
เอามาตั้งในตู้
มาได้วะ
มาเลยสมองนี่เลย
อะไรแล้วทางตู้ฮะ
บนตู้อันนี้
ข่อยยังบ่ได้ใส่ข่อยซื้อ
แสน แสน
บนโต๊ะ
มาเป็น
ซาวเนาะ
บนรถ
ตรงแล้วบ่ตู้
บนรถนี่แหละบนรถจักรต้นนารถจักรนั่นแหละ
นี่เลยเอาไปซื้อผ้ายางมากั้งเอาแม่
อืมขอบมกขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
ซื้อมาว่าสิกั้งอะไรแล้วแล้วมันยังบ่ได้
มากั้งแถวนี้แหละ
ไว้แล้ว
กั้งน่ะ
ผ่ายางกันเด้อแล้วเอา
กั้งพอได้ให้แขกคนมาเยี่ยม
เจ้านะเมื่อเอา
นั่นแหละ
พ่อเฒ่า
มาไทยเบิ่งมันอย่าง
เจ้าหมูมาหลินกลางคืนน่ะ
แล้วเอาอัน
อันนี้ค่อยจะให้ลูกค่อยอะไรไม่นี่
เชือกพางคอยซื้อเป็นก้อนะมาโลด
โทรให้เอาอันจักมาแล้วค่อยให้ตัด
แม่นๆ
ตัดออกเบิดบกบวบข้างอันนี้หัน
ลงมันครึ่งก้อฮะแล้วมามัด
เอามาแล้วช่วยกันเฮ็ดกันกลางเวลาผู้คนมาหลายก็พอได้ซนห่ม
แม่น แม่นข้อมูลน
แอย่ามันแดดตอนแรกนี่เนาะ
ดีกว่าบ่มีหม้องนั่งนะ
เออตอนแรกตอนบ่ายนี่แหละตอนแรกยัง
เอาตอนแรกก็ตอนบ่ายกันเนี้ยวกันสว่างหรือว่าคนละแนวบ่
เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืมมานั่งหลายคน
โดย
เวลาอ้ายน้องมา
แต่เจ้าผ้าจะมาสิทธิ์แล้วเด้อนั่นนี่นะ
อันนั้น
คิดเรื่องโลกอันเครื่องบวชมันเบียด
ลูกลูกลูกอยู่อันหาดเชียงดีก็มีบ่พ่อเฒ่าชื่อ
สิทธิ์ลงถ้าบ่กล้องบ่ได้ได้
มี
ชื่อแล้วชื่อหยัง
มันหก แล้วยามใดมันมามันจะเอากบมาให้โทรบอกเลย
นั่งหลา
อยู่หาดเชียงดี บ้านหาดเชียงดีบ่
แมน
ฮัดจริงดี
พ่อเฒ่าสุนทร
นั่ง
แม่น
เพราะว่า
นั่งคำลากับแมน
นางคำหลา
โดย
มีผัวบ่
อะไรลูกก็บ่มาพบ
มี
ชื่อจังไดผัว
มาพอนะมันเป็นนั่นนี่ฮอดบ่มาใกล้ลูกรู้จักจะได้แต่เงิน
ประยักมันเอาเอาผู้ไทย
ลูก
แล้วอันผู้อยู่สวรรค์เด้
ติดต่อให้บ่ได้จักคนเพิ่งเว้านี่เนาะ
จอย
ติดต่อได้ติดต่อได้แต่มือเดียวเท่านั้นเขาบอกได้ยินนั่นเพิ่นนั่น
ท้าวศรีสมพรอยู่ไส
โอเค
เว้า ติดต่อได้แต่มือเดียวเป็นมือสองเพิ่นติดต่อบ่ได้เลย
เขาถิ่มบ่จ๊ะ
โหก็บ่ว่าพอทั้งคนก็สิทิ่ม
เขาบูเขาบู
เขาจนมาเห็นบนอยู่บนเช้าจน
ลงคอเนาะ
เออ
ซื้อดินให้เขายังบ่มาใกล้น
ก็นั่นแหละ
เขาบ่ฮู้บ่เฒ่าเอ้ยเขาบ่ได้ถิ่มดอก
ะสิมาจอบลักก็บ่มานี่
เขาบ่ได้ถิ่มเขาบ่ฮู้
คันสิบบ่มาซามาเดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งก็ใครอยู่
แม่นอันนี้บ่มาจะเถื่อ
มีลูก เป็น 10พ่อเฒ่าเนาะ
นี่จะค่ะเราอยู่จักปีแหละแต่เขา
แม่
ผลสุดท้ายได้เบาลี่กับบ่าวบอสเป็นลูกเนาะ
ซื้อดินนี่จักปีจะว่าสองสามปีแล้วก็บ่กลัว
กลัว
โดย
ขนาดเฮาผู้
อืม
ผู้บ่ได้เป็นญาติใกล้ชิดเฮาก็ยังได้ยินข่าวเฮายังมามาหาเนาะ
แน่ เฮายังมาปะเนาะ ปะบ่ได้
แม่น
อันนี้พอทั้งคนก็จะมาหาเราแน่เห็นว่าก็ได้
บ่มาเพราะว่า ลูกเต้า
เขาบ
เขามา
ู
อืม
จอบ
แม่นเขาบ่ฮู้บ่เฒ่า
ครั้งสุดท้ายของชีวิตเนาะ
แม่นได้
แม่น
คือต้องมาเป็นห่วงเพราะว่าลูกคนนี้
ก็พอมีน้ำใจแหน่เกิดเป็นมนุษย์นำกันเนาะ
แม่น
อืม
โอ้
เอ้าก็บอกจะลาวคืนแล้วยังโดยโดยแล้วว่า ยำให้ขอไปสิบ่เบิ่งหน้ากันขอยำเจ็บยำเป็นปะกันบ่ได้ขอได้นี่สลาวฮะ
แล้วก็โอ้
อืม
โดยแล้วว่าโดยแล้วก็ว่าถามหาแล้วบาดนี้
ยโดย แม่นแล้ว นี่มาเลยทางน้ำรักมา
พาจางมาแล้วบ่
มีแต่ว่าให้เจ้าเฮ็ดอยู่เด้อ
มาแล้วเลยพระยางไง
โทร
ยังบ่ได้ใช้ซื้อมา
ช่วยกันพากันเฮ็ดรถ
แม่นแหละ
ไอ้น้องเราผู้อยู่ใกล้นี่แหล้ว
ไม่สังไพเนาะมันยาวเนาะบ่
ข้าให้เขาถากมาเลยก่อนมันจะเสร็จ
เมืองหนองบกเนาะบ่เฒ่าเนาะ
วันหาเชียงดี
ถ้าเขาทางซะก่อนแล้วขุดขุมตัวยาวแล้วมีใบสังไพเนาะใส่ผัก
อืม
วันชมชาติแต่ไปหาเชียงดีก็ได้
ต่อจากสามพันมา
มือนอนฮะเฮ้ย
ไม่สี่แปดเจ้าตัวยาวมีบ่
มันบ่ได้มีมันสิแตกจากอันเดียวนี้
นอนนี่
ก็มีแล้วก็ลงมาสองอัน
มันบ่มีมันบ่มีมันก็ไม่นี่แหละ
ตัดไม้จากพื้นจากไผมาตั้งเน่งกลางเนาะแต่
ทางโลก แม่น
อามาบาเชียงดี
ว่าเสียที่แต่มันหกเครือหมักน้ำลาวนี่
บ่สิ
บ่ได้
เนาะตัด
ตัดทิ่มนะนี่แล้วสิทางนี่
สิขาดตัดทิ่มบ่ได้
บ้าน
ตัด
เดี๋ยวนี้
หาเชียงดี
ทิ่มโลดข้อยว่า
อายุประมาณเท่าไหร่
ให้เราทางทิ่มเบิดนี่
เออบ่เอาไว้หยังนะ
ค่อย
ตัดโลด
ชาวชาตินี่แหละ
อืม
สี่สิบเนาะ
อืมสิไปเบิดนะ
น้อย ชื่อผู้จักไหม
คิดไปหมดนะ
ขาดมาเกาะ
คิดอะไรกินน้ำเลือด
มันก็เป็นลูก
มันบ่
สายไฟเด้อ
เป็นเต่าแล้ว
พอสิได้กินย้อนดอกเนาะ
สายไฟเด้ออยู่เทิง
บ่เพราะว่าให้ทาง
มันบ่ได้แซ่บปานนั้นนะหมักอันนี้
เพราะว่าสายไฟน่ะเกาะขึ้นเทิงพุ่นเขาว่า
มันหกกับพันทิ่ม
เกี่ยวก็ดอกจะไปอะไรจากอารมณ์
อืมทางโลดทางจำดินเขาเออ
แน่นอนไอ้น้องยูทูบเบอร์เฮาเข้ามาเยี่ยมกันหลายคน
อืมเอาน้องมาแล้วมันมีบนอยู่
เอาอันนี้พาดลงก่อนนี่พาดลงก่อนทาง
ช่วยๆกัน
บ่ว่าหิวเนาะ
ในทางนะเราเอาผ้าไม่เท่าได้มาสิทธิ์ในหนทางค่ะ
เออ
อ่า
มันบ่มีทางเที่ยว
ระวังถึกสายไฟเด้ออ้ายน่ะ
คือดอก
เป็นยังดอกสายไฟมัน
สายไฟเราเอง
ปลดแหละ
ย้านนั่นแหละ
อ่าถูก
มันปลดแล้วบ่เป็นยังดอก
อืมท่าทางเว้ย
กดแล้วยังจะสิทธิ์สายไฟยังมันขาด
ยันเข้ามาหลายเลยเอ้ยน้อง